ในเรื่องของการบริโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องประเด็นใหญ่มากนะครับซึ่งเดิมเนี่ยทางอำเภอท่าอุเทนเนี่ย เรามีหนี้ค้างชำระอยู่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เรานำเรื่องนี้เข้าประชุมหารืออนุอนุก็มีมติสามครั้งแล้วก็นำเข้าอนุเพื่อเพื่อพิจารณาให้ดำเนินอาจจะต้องถ้ากลุ่มไหนที่ ไม่สามารถหรือไม่มาติดต่อไม่อะไรเลยเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินทางคดีทางกฎหมายผลตอบรับนะครับหลังจากที่เราดำเนินการด้านนี้ไปแล้วนะครับจากมูลหนี้นะครับเดิมเนี่ยมูลหนี้เรามีประมาณหนึ่งล้านเศษ ก็เกิน นะครับหรือตัวแทนของอาสาสมัครประจำหมู่บ้านเข้าเข้าร่วมประชุมอนุนะครับเพื่อให้ทราบพร้อมกันถึงแนวนโยบายนะครับของโครงการต่างๆในการขับเคลื่อนโครงการนะครับ